นะครับเริ่มจากเวลาการแข่งขันลูกนี้ลองซัดทักทายกันก่อนนะครับสำหรับทีมคนโสดนะครับ สำหรับกติกาฟุตซอลนี่เขาก็ ตอนนี้ก็พยายามใช้ อ้างอิงกับกติกาฟีฟ่านะครับซึ่งฟีฟ่าก็เป็น ลองผ่านใส่ลูกนี้ กับ หลังมาก่อนนะครับสำหรับผ่านใส่ ผ่านใส่ก็พี่น้องเรานะครับมาจากบ้านเรียบนะครับ เราก็เน้นกันเรื่องของความสนุกสนานความบันเทิงนะครับการเข้าบอลก็ต้องมีความปลอดภัยนะครับ ผ่านใส่ก็ต่อบอลกันสั้นๆนะครับเน้นทักษะนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์เฉพาะทีมนะครับโอ้โหลูกนี้ลองซัดดูแต่ว่าติด คนสดลองอีกครั้งหนึ่ง นะครับยังติดอยู่นะครับ ผ่านใส่นะครับต่อบอลกันลองซัดดูลูกนี้โอ้โห ไม่กลมกรอบนะครับทักทายกันไปก่อนนะครับสำหรับผ่านใส่ ลองลูกนี้ ลูกนี้ผ่านใส่โอ้โหสัตว์ติดคนโสดนะครับ ออกไป ผ่านใส่เตะคอนเนอร์ลูกนี้เดินมองออกไป นี่ก็หนึ่งนาทีสามสิบเจ็ดวินาที กำลังชมอยู่นี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทีมผ่านใส่นะครับ พบกับทีมคนโสดสองนะครับ ผ่านใส่ก็พยายามดึงบอลดึงเกมให้ช้าลงนะครับ ผ่านใส่อีกครั้งหนึ่งเบอร์ยี่สิบสามลูกนี้ไม่มีใครนะครับส่งกลับมาแดนหลังอีกครั้งหนึ่ง ผ่านใส่ก็เน้นครองบอลนะครับถือว่านำอยู่นะครับก็ไม่รีบนะครับ ผ่านใส่ก็ต่อบอลกันสั้นๆนะครับไม่ไล่ลูกว่าอย่างนั้นนะครับลูกนี้ ติดคนโสดนะครับรับไว้ได้คนโสดกวางเจ้าลูกนี้นะครับ เตะออกข้างไป มาที่ผ่านใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เล่นบอลกันสั้นๆช้าๆนะครับในแดนของตัวเองนะครับส่งต่อไปได้สวยนะครับสำหรับผ่านใส่หกเก้า หกเก้ามาตองแปดนะครับ ผ่านใส่ลูกนี้ บอกว่าเน้นทักษะนะครับไม่เน้นประตูนะครับทำได้สวยนะครับสำหรับผ่านใส่ นัดแรกก็ชนะไปนะครับ ผ่านใส่อีกครั้งหนึ่ง ก่อนสดผ่านใส่ลูกนี้โอ้โหก็โดนบอลแล้วก็ดิ่งออกข้างไป มาที่ผ่านใส่ลูกนี้แล้วก็ลองทักทายหรือไม่นะครับ กริ่งบอลกันอยู่นะครับผ่านใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางด้านทีม คนโสดนะครับก็ไปตั้งรับในแดนของตัวเองกันหมดนะครับ เนื่องจากว่าต้องการเก็บพื้นที่ ผ่านใส่ลูกนี้โอ้โหเซกเซฟไว้ได้ลูกนี้ฟาวนะครับ โดนอาจจะโดนนิ้วมือนิดหนึ่งนะครับโอเคก็ขอมาอัพขออภัยกันนะครับถือว่าฟุตซอลก็เป็นเรื่องทำปกติธรรมดานะครับแต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับเจตนานะครับเจตนา จังหวะบางจังหวะเราก็สามารถรู้ว่าเจตนาเป็นยังไงชนสดโยนมาลูกนี้ยังโมงกันอยู่นะครับ คนโสดลูกนี้โอ้โหเซฟไว้ได้นะครับทำได้สวยนะครับสำหรับคนโสดแต่คนโสดอีกครั้งหนึ่ง โอ้ คนโสดนะครับโอ้โห ถอยตั้งรับมาก่อนนะครับสำหรับคนโสดนะครับเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับก็ลูกนี้ครับได้ประตูไปนะครับสำหรับคนโสด ก็โดนสกัดออกไปได้นะครับ มาที่ผ่านไซครั้งหนึ่งผ่านไซบุกแล้วก็คนโสดยังได้อยู่นะครับลูกนี้ไม่มีใครนะครับ จังหวะนี้ยังไม่มีใครเตะออกไปก่อนนะครับสำหรับผ่านไซ มาที่คนโสดสองลูกนี้โอ้โห คนโสดก็เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวกันได้ตลอดนะครับสำหรับฟุตซอลแต่ คนโสดลูกนี้โอ้โห บอลนะครับ อาบอลบอล คนโสดรับไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวอ่า อ่าพรุ่งนี้นะครับก็จะมาเสริมความสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่สวยนะครับจัง <laughs> เก้าข้อพอดีพอดีนะครับลูกนั้น โอเคนะครับมาในคนโสดนะครับในแดนของคนโสดเตะลูกนี้ขึ้นมานะครับโดนปานไซแล้วก็จะเล็บ โดนส่วนสกัดได้นะครับลูกนี้ จะรับก็ไม่ได้นะครับจะเล่นก็ไม่ดีนะครับลูกนี้ มาที่ผ่านใส่ผ่านใส่ลุกล็อกลูกนี้ยังล็อกได้อยู่แล้วก็อีกครั้งเสียจังหวะนะครับแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนยิงโอ้โหติดเซฟไว้ได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหไม่พลาดนะครับสำหรับผ่านใส่ลูกนี้ สำหรับสกอร์นะครับตอนนี้ก็สี่ต่อหนึ่งนะครับก็เป็นทีมพานไทรนะครับที่ ขึ้นนำไปก่อนนะครับ ทักทายกันไปก่อนนะครับถือว่าวันนี้พานไทรเล่นได้ดีนะครับแล้วก็คนโสดก็โอเคเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเรี่ยวแรงนี่สู้ ค่อนข้างที่โอ้โหลูกนี้ฟาวนะครับขอมาอัพกันด้วยนะครับขอมาอัพกันด้วย ก็อย่าลืมนะครับต้องมาอัพกันด้วยนะครับ โอเคนะครับห้าเมตรนะครับห้าเมตรห้าเมตรนะครับสำหรับกำแพง เป็นทีมคนโสดลูกนี้ลองสั่งดูลูกโอ้โหแต่ว่า สกัดออกมาได้นะครับสำหรับพานใส่ พานใส่ก็ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ออกไปนะครับก็เป็นทีมคนโสดนะครับ เล่นกันสั้นๆนะครับสำหรับคนโสดลูกนี้อย่างได้อยู่แล้วโดดตัดไปได้ควานใส่ โอ้โหแล้วกวิดมาจังหวะเดียวโอ้โหลูกนี้ไม่พลาดนะครับสำหรับพานใส่ ห้าต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับวันนี้คนโสดนะครับเพียงแต่ว่า <coughs> จังหวะสุดท้ายนะครับโดยพละกำลังและ ทีมเวิร์กนะครับอาจจะสู้ไม่ได้ในเรื่องอกับพานใส่นะครับ วันนี้เปลี่ยนได้ประตูนะครับสำหรับคนโสด คนโสดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหลูกนี้ไม่ทันนะครับสำหรับคนโสด มาที่พานใส่นะครับเข้าสู่นาทีที่เจ็ดนะครับเจ็ดห้าสิบสามวินาทีนะครับก็เหลืออีกสองนาทีพานใส่ลูกนี้ได้จังหวะและก็ตอกส้นลูกโอ้โหเกือบ ลูกนี้คว้างเล่นเร็วนะครับโอ้โหสำหรับ คนโสดนะครับคนโสดไม่มีเพื่อนรองนะครับลูกนี้ก็ ออกไปได้นะครับทีม อันตรายนะครับห้ามศอกนะครับห้ามศอก ลองลงดูลูกนี้โอ้โหไม่กลงกรอบนะครับสำหรับ อย่าเล่นนอกเกมนะครับเราดูเจตนานะครับดูดูเจตนานะครับในสนามเราก็ถ่าย วิบันทึกวิดีโอนะครับว่าเราเจตนาหรือไม่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นทีมพานไซนะครับพานไซก็พยายามต่อบอลกันนะครับ ด้วยทักษะนะครับแล้วก็พละกำลังรวมถึงทีมเวิร์กนะครับก็ผ่านไซลูกนี้เบอร์สี่หกโอ้โห เกี่ยวไม่กงกรอบนะครับ บอกว่าฟุตบอลนะครับมันต้องมีพละกำลังนะครับพละกำลังเหลือเฟือนะครับ ลูกนี้ จะได้เตะคอร์เนอร์นะครับสำหรับทีมคนโสดสองนะครับ เข้าสู่นาทีที่เก้ายี่สิบวินาทีนะครับ ก็เป็นทีมคนโสดนะครับจะได้เตะคอร์เนอร์ลูกนี้โอติดบล็อกนะครับ ห้าเมตรนะครับห้าเมตรอยู่ที่เส้นกำกับเส้นประดิษฐ์ประเดนะครับมาที่ คนโสดลูกนี้โอ้โหไม่เข้าใจกันนะครับ ก็เป็นทีมพานไซนะครับที่จะได้เตะข้างอยู่ ลูกนี้ผ่านไซลองทักทายดูนะครับติด ลูกนี้มาที่คนโสดแล้วยังได้อยู่แล้วก็ ลูกโอ้โห ใช้ความเก่าความนิ่งนะครับสำหรับคนโสดลูกนี้ เข้าไปนะครับ ก็สองต่อห้านะครับ ก็สิบนาทีพอดิบพอดีนะครับ อยู่ที่ลูกนี้ตายก็โอเคนะครับ โอ้จบการแข่งขันนะครับใน ครึ่งหลังนะครับสิบนาทีสิบแปดวินาที